รายได้ระยะกลางคืออย่างอย่างเช่นกล้วย ที่หัวหน้าเปิ่นกำลังจะเอาเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมก็ไปนำเสนอที่จังหวัดที่ประชุมผู้ว่าคณะกรรมการ ดับไฟป่า ผมก็บอกว่าถ้าจะ หยุด บ่เฮอมีไฟเนี่ย เจ้าบ้านจะต้องได้ผลประโยชน์ในป่านั่นด้วย นะครับถ้าเปิดบ่มีผลประโยชน์เนี่ย เปิดจะไปดับอย่างเนาะ ก็ต้อง ผลประโยชน์ของเปิ้ลคืออย่างก็คือก็ไม่เข้าตอกที่ควรจะมาสนับสนุนถ้าเปิ้ลปลูกไปแล้วเนี่ยอย่างท่านปลูกกล้วยปลูกมะม่วงเนี่ยอยากให้ไฟไหม้ก็ ถ้าอยากปุ๊บมันปลูกอย่าไปจี้มันเดียวเนี่ย เออหมูมีไงมันหมดติด อย่างเงี้ยพอเขามีก็ไม่ก็ตอกอยู่ในป่าในเขตใน ดอยตีเปิดกันเพื่อเขาก็บอกอยากจะไปเผาละ อย่างเงี้ย นะครับ รายได้ระยะกลางอย่างเช่นกล้วยที่หัวหน้าเปิดจะเอาเข้ามาหนุนเสริมนะครับ ความยั่งยืนเนี่ยหมู่พ่อแม่พี่น้องเขาต่อสู้เรื่องนี้กันมาเมินเนี่ยดังนั้น เปิ้นก็จะเอามาในรูปแบบของการเปิ้งป้าตัวเก่า เพื่อหมู่เขาเปิ้งป้าตัวเก่าให้ได้ในรูปของ แปลงเฮียนหู้ เมื่อกี้หัวหน้าเปิ้นว่าห้า ห้าลายหนึ่งแปลงเหรอครับหัวหน้าครับ หกลายแปลงหนึ่งหกลายแปลงหนึ่งแปลงกี่ไร่ครับ
แปลงละไร่
แปลงละหนึ่งไร่ หกคนหนึ่งไร่หกคนหนึ่งไร่ นะครับอันนี้ไปรวมกลุ่มกันเลยนะครับ แล้ว เปิ้นจะเอาเป็นธนาคารเจื้อ มะลิออง ครับโอ้ใกล้กันนี่ละ เอ่อเปิ้นจะเอาเป็นธนาคารหมายความว่าหกคนเนี่ยก็มี ตีหนึ่ง เราปลูกหกคนกับจุดหนึ่งหกคนจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปจัดสรรกันพอว่าเออใครจะเป็นดูแลใครจะเป็นเจ้าของหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเอาการเนี่ยขยายเป็นธนาคาร มันก็จะแผ่ออกไป นะครับแน่นอนว่าเจ้าของที่มันก็ต้องมีได้ผลประโยชน์ก่อน เนาะเพราะว่าเปิดเสียสละที่การดูแลรักษาการลงการแรงตัดยงตัดยาอย่างต่างๆหรือเขาจะมาช่วยกันหกคนอันนั้นก็อยู่ที่กลุ่มเนี่ยจะจัดการบริหารผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือรายได้ระยะกลาง นะครับ กล้วยบดีลื่นมันนะครับเขาป้ากันไปพอหรือยังครับปาน แม่สวยป้าไปดูงานหรือยัง โอ้เขาจัดดูงานไปแล้วจริงนะถึงไม่ดีจัด อ๋อมาแควนมาแควนมาแควนเปิดกับล้างพ่อก้าให้อยู่ อ่า กล้วยเนี่ยนะครับคือ หวีไอตอนนี้นะเปิดขายราคาตกอยู่ที่แปดบาท เมื่อก่อนสิบห้าตอนนี้อยู่ราคาแปดบาท เครือเนี่ยนะครับที่หัวหน้าเปิดจะมาส่งเสริมเนี่ยมะลิอองเนี่ยนะครับถ้าบำรุงดีประมาณสี่สิบกิโล อ่ะแม่เลี้ยงเอา เอาเครื่องคิดเลขมากดกันเนาะ ใครเป็นแม่เลี้ยงใครใครเป็นแม่เลี้ยงเร็ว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  อ่ะแม่เลี้ยงแซ่แซ่แซ่แดง อ่ะแล้วขจายขจาย อันนี้ยังบ่ได้โอ้มะม่วงหิมพานต์นะนี่นะอันนี้โม่ให้ฟังก่อนติไปติมาถ้าเขาบอกฮู้จักมาคุ้นกันเอจะเอนะครับบ่อู้เอก่อนนะ สี่สิบคูณแปด อันนี้เครือหนึ่ง แต่ไหนฮะ สามร้อยสาวตอนนี้บ้านเฮาขายเครือแต่ไหนครับ หมู่นี้ขายเครือสาวบาท อ่าเพราะอย่างเพราะว่า ปอกก้าเข้ามามันบอกคุ้ม ลองข้ามไปลายแม่สวยนะครับโอ้เป็น สวนกล้วยเนี่ยเป็นผืนเป็นผืนเลยนะปอกก้าเข้าไปกำปุ๊บเนี่ยตอนนี้เอาออกวันละสาวตันสาวตันต่อวันนะ นะครับ พี่น้องทั้งพุ่นนี่นะครับไฟป่าเนี่ยบอกเข้ามาใกล้เลยกลัวมีรายได้เรื่องกล้วย นะครับตอนนี้หัวหน้าโฮกับไปส่งเสริมเลี้ยงหมูปลาเลี้ยงไก่ เอาอัน เอาต้นกล้วยนี่นะคือหมูคืออย่างกินแถมกับมีรายได้ตรงนั้นแถมตังหนึ่ง ปีก็ขายได้ ตองก็ขายได้ นะครับตอนนี้เริ่มทำตองขายละ ส่งต่างประเทศก่อนนะเปิดเอาไปปั้นการค้าสูบ โอ้อันนี้พูดแน่นะนี่นะ เออ อย่างเงี้ยอันนี้คือรายได้ระยะกลางและรายได้ระยะยาวคืออย่าง นี่ครับมะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์ตอนนี้ ตั้งเกษตรเปิดกับวางไว้เป็นรายได้ระยะยาวของหมู่บ้านเฮา นะครับ รายได้ระยะสั้น เลมอนฟาร์มเปิดเข้ามาช่วย นะครับปีแรกเปิดเข้ามาช่วย บ่าวกับสาวจะแต่งงานกันมันก็ต้องฮู้จักกันก่อนเนาะ อันนี้ชอบเราขวัญเนออันนี้ชอบดาวชอบกว่าเนอคนนี้เป็นอีคนนั้นเป็นเออเดี๋ยวนี้เริ่มฮู้ละ นะครับแต่เลมอนฟาร์มเนี่ยเปิดบ่ได้หนีละเฮาเปิดเข้ามาพร้อมกับหมู่เฮานะครับ เจ้าหน้าที่ของเลมอนฟาร์มเปิดก็อยู่นี่ละ คอยประสานงาน ตอนนี้ เริ่มเฮียนโฮอ่าถั่วเหลืองปลูกปุ๊บนะครับเขาบอกเคยปลูกมันก็จะมีถูกของพิษของแต่เปิดอะ ถือว่าซื้อสูงแล้วนะครับสามสิบห้าบาทต่อกิโลนี่นะ แต่ว่าเทคโนโลยีและความรู้ในการเก็บเกี่ยวกับการคัดเนี่ยเขายังไม่ดีปีนี้ผมเลยเข้ามาคือความรู้ตรงนี้ถ้าจะทำต่อเดี๋ยวก็ต้องมีโครงการเข้ามาช่วยถั่วเหลือง งา เนี่ยครับมีงามีอย่างไรครับ มีงามีถั่วแดงอะซูกี